ขิง ประโยชน์และสรรพคุณ ขิงนั้นนะคะก็เป็นสมุนไพรที่มีทั้งรสเผ็ดร้อนและกลิ่นหอมเฉพาะตัว นิยมใช้ทั้งในอาหาร ยา และเครื่องดื่มต่างๆ มาอย่างยาวนานนะคะ โดยมีประโยชน์และสรรพคุณดังต่อไปนี้ค่ะ สรรพคุณทางยา หนึ่ง ช่วยย่อยอาหาร กระตุ้นน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร แก้อาการแน่น จุก เสียด สอง บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ คนเมารถ เมาเรือ หรือผู้ป่วยที่ทำเคมีบำบัดค่ะ สาม แก้ไอ ขับเสมหะ ใช้ขิงสดต้มกับน้ำดื่ม หรือนำมาเป็นส่วนผสมในยาสมุนไพร สี่ ลดการอักเสบในร่างกาย ขิงนั้นนะคะ เขาจะมีสารตัวหนึ่งค่ะ ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระค่ะ ห้า บรรเทาอาการปวดประจำเดือน จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และลดการบีบตัวของมดลูกค่ะ หก ลดระดับน้ำตาลในเลือด จะดีต่อผู้ป่วยเบาหวาน ควรใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ด้วยนะคะ เจ็ด เพิ่มภูมิคุ้มกัน จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง แปด บรรเทาอาการข้ออักเสบ รูมาตอยด์ โดยเฉพาะนะคะในรูปแบบของแคปซูล ขิงเข้มข้น หรือน้ำมันขิงค่ะ ขิงนั้นนะคะก็ยังช่วยลดไขมันในเลือดค่ะ การที่ร่างกายมีไขมันส่วนเกินมาก ไขมันจะไปเกาะตามหลอดเลือด ทำให้เส้นเลือดตีบและอุดตัน จนกลายเป็นโรคร้ายต่างๆ อย่างเช่นนะคะ โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง ขิงเป็นหนึ่งในสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ลดการเกิดลิ่มเลือด และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่มาเลี้ยงผิวหนังและหนังศีรษะ จึงช่วยฟื้นฟูร่างกาย และทำให้ผิวพรรณผุดผ่องค่ะ